ว่าจะออกไปข้างนอกนะครับ นอกเมืองออกไปนะทางนั้นนะครับ ทางทิศนั้นนะครับ สงสัยไปไม่ได้แล้วครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะฮะเนี่ย ถ้าแบบนี้ตกแน่นอนนะฮะ ตกแรงแน่นอนครับ นะฮะ แหม ตอนเช้าๆไม่ได้ไปเพราะว่า ไฟฟ้าดับนะฮะ พอไฟดับเนี่ยก็แบตหมดไง โอ้ชาร์จแบตไม่ได้ <laughs> คือจะออกไปสักประมาณสักเจ็ดแปดหลักเนี่ยนะครับ ไม่ไกลนะครับ โอ้แล้วแถวนี้เขาดำนาแล้วครับเนี่ย กบเขียดร้องระงมเลย <laughs> นาข้าวเขียวงามแล้วครับ ดำไวมากเลยอะ แถวๆนี้จะมีป่าสนนะครับ ป่าแปลกอยู่นะครับ มันจะมีเมื่อกี้นี้แยกไปเมืองกะลึมใหม่นะเจ็ดสิบกิโลนะครับ แต่ถนนนี่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ไปบ้านอะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมคงไม่ได้ไปไกลหรอกครับ คงจะเลาะๆแถวๆนี้แหละครับ รอดูว่าถนนนี้มันไปถึงไหนนะครับอ่าไม่ใช่ไปถึงไหน แต่หมายถึงว่ามันเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยสภาพถนนนะครับ ก็พอขี่ได้แต่ถ้าฝนตกหนักๆนี่มันก็จะลื่นนะครับ คือถนนแบบนี้นะครับ ถ้าฝนตกหนักๆนี่มันจะเป็นโศกนะครับ มันจะเป็นโศกนะฮะ ตอนนี้เหมือนเขาทำใหม่ๆอยู่เลยนะเนี่ย เพิ่งจะทำใหม่ๆนะเนี่ย ปรับปรุงใหม่นะฮะเนี่ย อ๋อ อันนี้ถ้าทางมัน มันจะลื่นนะฮะ ถ้ามันฝนตกหนักๆเนี่ย อ๋อ เหมือนเขาทำใหม่นะเนี่ย ทางใหม่นะเนี่ย เป็นป่าแปลกป่าสนนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้นน้อยต้นใหญ่เยอะเลยนะฮะเนี่ย พื้นที่ทำนาเขานะครับ ทุ่งนาอยู่นิดเดียวนะฮะ ทางไปกระลืมน่าจะเป็นเส้นโน้นนะฮะ เส้นนี้เป็นเข้าหมู่บ้านนะครับ ป้ายมันแบบทำงงๆอยู่ มันจะมีหมู่บ้านหนึ่งอยู่ในนี้สามกิโลนะครับ ผมขี่รถเลาะเล่นดูนะฮะ นี่ฮะสภาพถนนเข้าไปในตัวหมู่บ้านนี่นะครับ เข้าใจว่าไปเมืองกะลึมน่าจะเป็นเส้นที่ผมไปเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะเช็คอีกทีหนึ่ง <laughs> เพราะว่าถ้ามันทางมันโอเค เมืองกะลึมเนี่ยก็เป็นเมืองหนึ่งที่ผมอยากจะไปหมายถึงกะลึมใหม่นะตัวตัวในเขตเมืองกะลึมผมเคยผ่านแล้วนะครับ นั่งขี่มอไซค์ <laughs> ข้ามเหมืองอะไรเมืองถ่านหินนะฮะ เอ่อ ของเซกองพาวเวอร์ <laughs> ขึ้นมาแบบทุลักทุเลเลยกว่าจะผ่านไอ้โคลนตมมาได้แหมเกือบนอนกองโคลนตมนะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศดีนะฮะกลางหุบเขาเนี่ยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ มีทุ่งนาซ่อนอยู่นะครับ คือถนนเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าจะให้มันเป็นปูยางหรือลาดยางแบบในประเทศไทยไม่ได้นะครับ เพราะว่าประชากรที่ลาวเนี่ยประชากรอยู่หมู่บ้านหนึ่งสิบยี่สิบหลังคุณจะทำทางลาดยางไปสมมติหมู่บ้านอยู่ห่างกันด้วยนะฮะ หมู่บ้านอยู่ห่างกันยกตัวอย่างเช่นยี่สิบกิโลมีอยู่สี่สิบหลังคาอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหคุณจะทำทางลาดยางไปหาคนแค่ไม่กี่คนเนี่ย โอ้งบประมาณเท่าไหร่อะ เอาแค่ทำในตัวเมืองระยะทางกิโลกว่าๆสองกิโลก็ปาไปเกือบสิบล้านบาทแล้วนะครับ นี่นะครับเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ ดังนั้นทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับมันเป็นการยากในการพัฒนาของในชนบทห่างไกลแล้วก็ ประชากรเบาบางนะครับ อันนี้คือความเป็นจริง <laughs> ใครไปภาคเหนือของประเทศไทยในเขตอำเภออมก๋อยเนี่ยที่ประชากรแบบ บ้านนี้มีอยู่ยี่สิบหลังคาแล้วห่างไปอีกยี่สิบ กิโลมีอยู่อีกยี่สิบหลังคาก็ ทางแย่กว่านี้อีกครับบอกให้เลยนะฮะ หมู่บ้านกะเหรี่ยงอ่ะ ตรงจุดนี้มันจะมี มันจะมีพื้นที่ทำนาอยู่นะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่เล็กๆระหว่างภูเขานะครับนะฮะ ก็ เสียงเขียดร้องระงมเลยนะฮะเนี่ย เขาดำนาแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะดำเสร็จหมดแล้วเนี่ยฮะ วันสองวันนี้นะครับ บรรยากาศอันสวยงามเงียบสงบนะครับ แดดออกแล้วครับก็มีพื้นที่เล็กๆระหว่างเนี่ยครับร่องเขานี้ก็สามารถทำนาได้นะครับ พื้นที่ก็เป็นป่านะครับ แต่ผมไม่เห็นเสาไฟฟ้านะ มันไปตรงไหนวะ เมื่อกี้ฝนตกนะฮะ ดำนาไวมากเลยนะเขากำลัง อยู่บน หว่านปุ๋ยหรือเปล่า อันนี้เขตที่นานะครับโอ้นา ข้าวเขียวแล้วนะฮะ ตัดไม้ไปทำฟืน บ้านตงเซียงนะครับชื่อบ้านตงเซียงว่าอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวเป็นจะเข้าไปดูว่าเป็นบ้านใหญ่ขนาดไหนนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่ขนาดไหนนะฮะ น่าจะประมาณสักยี่สิบสามสิบหลังคานี่แหละครับ ไม่ไปเกินนี้หรอกครับ โอ้อากาศเย็นดีครับ คือไปลึกๆมากผมก็ไม่ไปหรอกครับเพราะว่า บางทีถ้ารถเสียมามันก็ไม่ไหวครับไม่คุ้ม ก็ออกมานอกเมืองประเภทแบบ อาจจะเจ็ดแปดหลักสิบหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับนะครับ แต่ถ้าไปไกลๆสามสิบสี่สิบหลักนี่บางทีถนนมันแย่นะครับ ถนนเพพังอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้สำหรับผมถือว่าดีนะทางดีนะฮะเนี่ย โอ้ หวังว่าฝนไม่ตกดักผมนะเนี่ย แต่มันไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านครับ พอจะ ไปได้ ซวยเลยผมนะครับขึ้นมา ถึงบ้านตรงเสียงนี่ฝนตกพอดีครับโอ้ บ้านนี้เขาปลูกกาแฟนะฮะ ปลูกกาแฟนะครับ นะฮะ นะครับ แต่มันตกไม่แรงนะตก เหยาะแยะเหยาะแยะนะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับบ้านนี้บ้านตรงเสียงนี่นะครับ หวังว่ามันคงยังไม่ตกแรงกว่านี้นะเนี่ย โอ้ โอ้ข้างหน้านี่ต้นไผ่ตรงครับต้นไผ่ตรงแล้วเนี่ย น่าจะไผ่ตรงนะฮะ มีเฮือนแบบโบราณเก่าๆอยู่หลังหนึ่งนะฮะข้างหน้าเนี่ยนะ โอ้โห ครึ้มมาเลยครับทีนี้ ตายแล้วมันพาดผ่านมาทางนี้เลยนะครับเนี่ย ผมจะซวยไหมเนี่ย หวังว่าให้มันไปเร็วๆนะครับ ต้นกาแฟนะครับแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร แต่น่าจะเป็นอาราบิก้านะครับ หรือไม่ก็บันติมอร์นะ งามเลยต้นงามเลยนะครับแถวๆนี้ปลูกกาแฟเยอะเลยนะครับ เป็นสวนเป็นสวนเลยนะ ก็บ้านตรงเซียงนะครับ ผมอาจจะเข้าใจอะไรผิดนะครับ ถนนเส้นนี้อาจจะเป็นไปกระลืมใหม่นะครับ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะป้ายมัน ยังไงก็ไม่รู้แต่ผมต้องรีบกลับเมืองแล้วครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนมาแล้วมันทางมันลื่นนะครับ เดี๋ยวมืดด้วยนะครับ คือสรุปว่าถนนเส้นนี้ไม่ได้ไปเมืองกระลืมใหม่นะครับ นะฮะก็ผ่านบ้านตรงเซียงแล้วไปบ้านอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวมาคราวหน้าจะไปสำรวจนะฮะถ้าไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยทางมันน่าจะไปได้ไกลเติบอยู่นะฮะ บรรยากาศดีๆครับ บ้านตรงเซียงเนี่ยเขาปลูกกาแฟนะฮะปลูกกาแฟนะครับ คือถ้าไม่ใช่หน้าฝนเนี่ย ไปได้สบายเลยนะครับเนี่ยทางมันไม่ลื่นนะฮะ ถ้าหน้าฝนนี่ทางมันจะลื่นและลำบากนะครับ อ่าเดี๋ยวเดินทางกลับดากจึงครับ เมืองดากจึงสองกิโลกระลืมใหม่เจ็ดสิบกิโลนะครับ สรุปเส้นโน้นนะครับ เส้นนี้น่าจะไปเหมืองนะครับเนี่ยรถบรรทุกเยอะเลยนะครับ กระลืมใหม่นี่เจ็ดสิบกิโลนะครับเดี๋ยวรอดูว่า มาคราวหน้านี้มันทางมันจะเป็นยังไงถ้ามันทางมันโอเคเดี๋ยวจะไปกระลืมใหม่ดูนะครับ คือ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาทำไมต้องเอาไปที่ตั้งเมืองไปอยู่บนแบบภูสูงด้อแด้อย่างนั้นแล้วก็ แหมจริงๆมันอยู่ข้างล่างก็ดีแล้วนะในความคิดของผมนะ <laughs> ไปอยู่ใน มันก็เลยแบบ ไปมาอะไรลำบากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดีนะครับก็ ฝนเริ่มหนาเม็ดแล้วครับ ต้องรีบๆกลับเข้าเมืองครับ